ภาพหายากน้องแอลลี่ เผยมุมเซ็กซี่ที่นานๆทีจะโชว์ให้เห็น เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วสำหรับน้องแอลลี่ ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของอ่ำอมรินทร์กับอดีตภรรยาอย่างจอยอัจฉริยา โดยเพลงที่ทำให้คนรู้จักกับน้องแอลลี่ทั่วบ้านทั่วเมืองคงจะหนีไม่พ้นเพลง How to Love ซึ่งเพลงนี้ได้ร้องคู่กับแรปเปอร์ชื่อดังของเกาหลีอย่างเกร นอกจากนี้ผลงานทางด้านบันเทิงของน้องแอลลี่ยังมีออกมาให้เห็นได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดอินสตาแกรมของน้องแอลลี่ เจ้าตัวได้โพสต์ภาพของตัวเองในลุคที่สวยสะดุดตา เผยความเซ็กซี่น้อยๆ ด้วยเสื้อเปิดไหล่ กวาดยอดไลค์ไปทั้งหมด 200,000 กว่าไลค์เลยล่ะค่ะ ทั้งยังได้คำชื่นชมจากแฟนคลับเป็นอีกมากมายด้วย